อัสสลามุอะลัยกุมครับทุกคนแล้วก็สวัสดีพี่น้องต่างศาสนาทุกท่านด้วยนะครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่ที่หมอปลาเนี่ยเขาตกเป็นข้อถกเถียงของสังคมตกเป็นข้อตำหนิติเตียนของสังคมบรรดาลัทธิสล็อตตี้แล้วก็บรรดาสาวกของสล็อตตี้นะคะก็ได้ทำการเกาะหมอปลาแน่นหนึบราวกับว่าเป็นเห็บในซอกเล็บไดโนเสาร์กันเลยทีเดียวซึ่งหลายครั้งแล้วก็หลายคราวนะครับที่ผมเนี่ยเอามาแก้เอามาอธิบายเอามาบอกกล่าวแต่มันก็ยังคงมีความพยายามที่จะดึงหมอปลาเนี่ยมาพัวพันเกี่ยวกับอิสลามให้การกระทำของหมอปลาเนี่ยมีอิสลามไปข้องเกี่ยวมีอิสลามไปเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยมีอิสลามเป็นตัวบงการหรือว่าเป็นตัวหนุนหลังล่าสุดนี้ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันน่าจะเป็นความพยายามขั้นสูงสุดของบรรดาสาวกลัทธิของสล็อตตี้และในประเทศไทยมีลัทธินรกปีศาจซาตาน2ลัทธิเหมือนมันรวมหัวกันทำลายพระพุทธศาสนาไม่ถึงใช้คำว่า2ลัทธิปกติถ้าจะหมายถึงอิสลามนี่ก็คงจะบอกลัทธิซาตานลัทธิปีศาจแต่ทำไมถึงบอกว่า2ลัทธิมีอีกศาสนาหนึ่งงั้นเหรอคนไทยต้องพร้อมใจกันรู้ภัยให้มากๆมันจะล้มล้างพระพุทธศาสนาของพวกเราแล้วในรูปภาพที่เขาเอามาลงนะครับผมก็เป็นรูปภาพของหมอปลาเนี่ยที่ใส่หมวกกาปิเยาะแล้วก็รูปภาพที่เขาอ้างว่าเนี่ยคือเมียหมอปลาก่อนที่จะทำศัลยกรรมเมียหมอปลาก่อนทำศัลยกรรมผ่าตัดใบหน้าเปลี่ยนประวัติอปพส.ภาคใต้ตอนบนอีกไม่นานคนไทยจะได้รู้ความจริงว่าเมียหมอปลาจุดๆๆอันนี้มีคนแคปมาให้ผมแต่ว่าเขาไม่ได้แปะลิงก์ต้นทางมาให้แต่ดูแค่นี้ก็คงจะรู้เลยแหละว่าเขานั้นอาจจะพูดอะไรต่อไอองค์กรอปปส.เนี่ยมาครับผมสำหรับในคลิปนี้เราจะมาทำการชี้แจงแฉแล้วก็เปิดเผยที่มาของรูปภาพก่อนอื่นเลยรูปภาพของหมอปลาก่อนเลยรูปภาพของหมอปลาเนี่ยที่ทำการใส่หมวกกาปิเยาะเนี่ยคือถ้าให้เด็กป.2 มาดูก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นการตัดต่อคือมันไม่เนียนเลยฝีมือเหมือนเด็กที่เพิ่งกินกล้วยบดเป็นน่ะแล้วก็เอามาตัดต่อเลยอ่ะซึ่งรูปภาพของหมอปลาตัวต้นฉบับนะครับผมทุกคนสามารถค้นหาง่ายๆด้วยกับการเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่าหมอปลาอย่างรูปภาพของหมอปลาที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์มติชนสุดสัปดาห์นะครับผมทุกคนก็จะเห็นเลยว่าถ้าหากว่าเอารูปที่หมอปลาใส่หมวกกาปิเยาะเปรียบเทียบกับรูปภาพที่เราหาได้ในเว็บไซต์เนี่ยเป็นรูปรูปเดียวกันเป๊ะ 100% กันเลยทีเดียวเช่นนั้นก็แสดงว่าไอ้รูปที่หมอปลาใส่หมวกกาปิเยาะเนี่ยเป็นฝีมือการตัดต่อแล้วก็ตัดแต่งของบรรดาสาวกลัทธิสล็อตตี้ ผมไม่อยากเรียกพวกเขาว่าเขาเป็นชาวพุทธฉะนั้นผมขอเรียกเขาว่าพวกสล็อตตี้แล้วกันนะเหมือนอย่างของพระพุทธเจ้าไงถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนความดีพวกพญามารก็คือความชั่วใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันถ้าหากว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยคือความดีงามลัทธิสล็อตตี้ก็คือขั้วตรงข้ามและรูปภาพสุดท้ายนะครับที่เป็นรูปภาพที่บอกว่าเนี่ยมันคือเมียของหมอปลาก่อนทำศัลยกรรมแล้วก็เปลี่ยนประวัติปรากฏว่ารูปภาพดังกล่าวนะครับผม เป็นของมุสลิมะคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วเขาก็มีตัวตน แล้วเขานั้นก็ได้รู้เรื่องราวนี้แล้วด้วย แล้วเขานั้นก็ได้แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ แจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ ภาพที่ลงในวันนี้เป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้น รูปผู้หญิงที่เพจบางเพจเอาไปลงนั้นไม่ใช่เมียหมอปลา ผู้หญิงคนนั้นคือพี่มาดา เป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี เป็นคนมุสลิมจริง พี่มาดาอยู่ที่นี่มากกว่า 30 ปี พวกเราจะรู้จักดีแต่ถูกกล่าวหาตามในภาพใครที่โพสต์ที่แชร์เตรียมตัวกันได้ ตอนนี้พี่มาดาได้แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่รับคำขอโทษ เอาความให้ถึงที่สุด เพราะเสื่อมเสียชื่อเสียงของพี่มาดาและชาวมุสลิมเป็นอย่างมาก ก็รูปภาพดังกล่าวนะครับผมที่บรรดาสาวกของลัทธิสล็อตตี้เนี่ยเขาเอารูปภาพของนี้คนนี้ไปลงนะ ก็ได้มีการแบบว่าใส่หัวข้อหัวเรื่องต่างๆ นานามากมายกันเลยทีเดียว สุดท้ายชาวใต้ก็ขุดประวัติเมียหมอปลามาจนเจอตอที่มาทำลายพระพุทธศาสนา พระดีก็ว่าไปตามพระดี พระไม่ดีจับสึกก็เห็นด้วย แต่นี่เล่นไม่ศึกษาประวัติความเป็นมาของหลวงปู่แสงเลย แสงธรรมตีกลับเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ รูปภาพปลอมอ่ะ เป็นไงล่ะ ไม่ตรวจสอบที่มาเลยเป็นไงล่ะ เมียบังปาท่าแท้คือมุสลิมทำทีเป็นพุทธปราบพระซึ่งไม่เกี่ยวข้องอันใดนอกจากเจตนาทำให้พระสงฆ์คนพุทธเสื่อมเสีย ไม่เกี่ยวข้องอันใด ใช่นี่มาดาเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอันใดเลย เรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไอการจับพระอะไรนั่นน่ะ มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับมุสลิมเราเลย แต่พอมีเรื่องที่มันเกิดในศาสนาคุณที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ย คุณโยนมาให้อิสลามหมด คุณโยนมาให้มุสลิมหมด ถูกก็ว่าไปตามถูก ผิดก็ว่าไปตามผิด แต่ไม่ใช่พอคุณเจอสิ่งที่มันผิดในศาสนาคุณ แล้วคุณก็โยนให้ศาสนาของเพื่อนบ้าน โยนให้ศาสนาของชาวบ้านอย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างตั้งแต่ผมทำเพจมาเนี่ย อันไหนที่แบบว่าผมให้ข้อคิดดี ผมพูดดี มันก็จะมีบรรดาสาวกของลัทธิสล็อตตี้เนี่ยมาทำไมถึงไม่ไปสั่งสอนพวกใต้บ้างล่ะ พวกวางระเบิดนั่นนี่นู่นบ้างอะจะสั่งสอนยังไงทั้งๆที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขานั้นน่ะไม่ได้ทำเพราะว่าเรื่องแค่ศาสนาเท่านั้น ชาวพุทธตายมุสลิมก็ตายถูกต้องปะฆ่าทั้งชาวพุทธฆ่าทั้งมุสลิมก็มีเรื่องมากกว่าศาสนาทั้งเชื้อชาติดินดงดินแดนอะไรก็ว่ากันไป จะคุยยังไงอะแบบนี้ จะแก้ปัญหายังไงไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่หมอปลาทำเนี่ยมันไม่ได้มีความขัดแย้งอื่นนอกจากเป็นเรื่องของศาสนาภายในศาสนาของคุณ แต่คุณโยนมันเอาออกมาให้อิสลามเนี่ยนะครับถามจริงๆบรรดาสาวกของสล็อตตี้เนี่ยคุณเป็นอะไรกับอิสลามเป็นอะไรกับมุสลิมมากไหมเฮ้ยหลายครั้งหลายข่าวเลยนะเว้ยคืออันที่จริงอ่ะผมก็ไม่เหนื่อยหรอกนะที่จะทำคลิป แต่เวลาทำคลิปไปอ่ะแล้วผมย้อนดูตัวเองอ่ะผมรู้สึกว่าทำไมกูจะต้องมาแก้อะไรที่มันไร้สาระแบบนี้ด้วยวะอ่ะก็เท่านี้ครับผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากเพราะเดี๋ยวมันก็กระทบกระทั่งอะไรมากไป สรุปก็คือรูปภาพ2รูปนั้นนะครับผมเป็นรูปปลอม ยุคนี้สมัยนี้นะครับผมเราจะต้องฉลาดถ้าเราไม่ฉลาดเราก็จะตกเป็นเหยื่อของคนที่ จุดจุดจุดและสุดท้ายแล้วตัวของพวกคุณเองนั้นก็จะจุดจุดจุดตามไปด้วยนั่นเองครับผมทั้งหมดที่ผมจะชี้แจงในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมสามารถหาข้อมูลหาเรื่องราวมาบอกเล่ามาบอกต่อแล้วก็ชี้แจงให้ทุกคนฟังได้ส่วนคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ของคุณล้วนๆเลย
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.